สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกนะคะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะชาวราศีกรกฎทุกท่านคะสำหรับคลิปนี้ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะเอาละค่ะชาวราศีกรกฎทุกท่านคะในช่วงเดือนพฤษภาคมการงานการเงินโชคลาภความรักสุขภาพของท่านจะเป็นยังไงบ้างสิ่งที่หวังและตั้งใจทำจะสำเร็จไหมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะโดยภาพรวมเดือนนี้ยังคงเป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีพลังที่เข้มแข็งนะคะถึงแม้ว่ามันอาจจะมีอยู่บ้างในบางวันที่ท่านมีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะมันหนักนะสำหรับเรื่องนั้นๆแต่ว่าโดยภาพรวมในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าท่านค่อนข้างที่จะเข้มแข็งสำหรับการทำงานนะคะและที่สำคัญเป็นคนที่มองการไกล ไม่ค่อยที่จะคิดเล็กคิดน้อยสำหรับ เรื่องราวจุกจิกเพราะท่านมีเป้าหมายบางอย่างที่ท่านนั้นกำลังที่จะไปให้ถึงเป้าหมายนั่นเองค่ะโดยภาพรวมเดือนนี้การงานการเงินยังคงอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะยังคงเหนื่อยแน่นอนและที่สำคัญท่านจะมีการ คือมันจะมีเรื่องให้ท่านต้อง คิดและวิตกกังวลใจอยู่บ้าง แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรนะคะมันจะมีคือพูดได้ง่าย ทำงานไปวางแผนใช้ความคิดไปแบบนี้ก็ได้หรือ ท่านอาจจะเอาใจไปผูกพันอยู่กับใครบางคนห่วงใครบางคนเป็นพิเศษหรืออาจจะเสียใจเพราะใครบางคนทำให้ท่านนั้นผิดหวังนะคะทำไมต้องทำกับท่านอย่างนี้ทำไมต้องแทงข้างหลังคือมันจะมีเรื่องให้ท่านต้องแอบเสียใจซึ่งเกี่ยวกับคนรอบข้างบางคนฉะนั้นท่านจะต้องไม่คิดมากค่ะ ให้ท่านโฟกัสในเรื่องของการทำงานเพราะว่าเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ท่านนั้นจะมีข่าวดีเรื่องงานค่ะโดยเฉพาะท่านใดที่ ทำงานประจำนะคะคือพูดง่ายๆเอาเป็นว่ามีข่าวดีเกิดขึ้นในช่วงเดือน พฤษภาคมนี้ นะคะ เรามาเจาะลึกด้านการงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกแล้วเดี๋ยวจะบอกเรื่องราวอื่นๆเป็นลำดับถัดไปการงานของท่านในช่วงเดือนนี้นะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำนะเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆนะคะ ท่านมีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆจะได้รับผิดชอบงานใหม่โปรเจกต์ใหญ่แต่ว่าจะมาพร้อมกับความเหนื่อยยากลำบากเพราะว่างานที่เข้ามาใหม่นะคะเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะยากต้องใช้ความพยายามในการทำงานและจะต้องใช้ความอดทนในการทำงานใช้ความละเอียดรอบคอบเรียกได้ว่าประมาทไม่ได้เลยสำหรับงานนี้หรือว่าโปรเจกต์นี้นะคะแต่ว่า ข้อดีก็คือว่า ด้วยความที่ว่าตัวท่านเองนะคะ ไม่ค่อยที่จะกลัวอะไรนะ กล้าที่จะเผชิญกับงาน ขอให้มีงานทำนะคะ ท่านพร้อมที่จะลงมือทำ มีความสุขกับการทำงานถึงแม้ว่างานจะเข้ามาเยอะต้องทำงานยากงานหิน แต่ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจทำสุดท้ายแล้วท่านจะทำงานสำเร็จ เป็นเดือนที่ท่านจะแต่งกับงานนะคะ งานจะเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะ มีเรื่องที่ท่านต้องอึดอัดใจอยู่บ้างในเรื่องของการทำงาน แต่โดยภาพรวมการงานถือว่าท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ มีโชคมีลาภด้านการงาน ถึงแม้ว่าอาจจะต้องทำงานที่ทำไปต้องฝืนความรู้สึกไป แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนะคะ การงานสุดท้ายแล้วท่านจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่า ต้องทำใจนิดนึงนะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านจะต้องทำเองทุกอย่าง อัตตาหิอัตโนนาโถ ต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก พึ่งพาใครไม่ค่อยได้นะคะ จะขอความช่วยเหลือจากใครสักคนนี้ก็ยาก หาคนช่วยเหลือไม่ค่อยจะได้นะคะ มีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี ถ้าท่านติดขัดมีปัญหาจริงๆ ให้ท่านนั้นเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่ท่านสนิทสนมนะคะ เขาจะช่วยเหลือท่านได้ แต่เอาเข้าจริงๆ ท่านไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากใครหรอก เพราะว่าท่านจะแก้ไขกับปัญหาได้ด้วยตัวของท่านเองเสมอ และจะได้ช่วยเหลือแก้ไขกับปัญหาให้กับใครบางคนด้วย แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ท่านค่อนข้างที่จะ มีอารมณ์ที่คือพูดได้ง่าย คิดเร็วทำเร็วนะคะ เป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วจนเกินไป ฉะนั้นขอให้ท่านระมัดระวัง อารมณ์และความคิดของตัวเองนิดนึงนะคะ จะตัดสินใจอะไรก็ตาม ขอให้ท่านนั้นคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยตัดสินใจ และตอนนี้นะคะ ในช่วงเดือนนี้ท่านนั้นกำลังมองหาอะไรทำเพิ่มมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่ท่านมองหางานใหม่ๆทำ ท่านใดที่ทำงานสายบันเทิงนะคะ สายดาร์กสายเทา ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร ทำงานที่อยู่เบื้องลึกเบื้องหลัง เป็นงานที่ท่านไม่สามารถบอกใครได้ นักวิจัยวิเคราะห์ต่างๆนะคะ ครูอาจารย์ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินนักร้องเหล่านี้นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับท่านนะคะ เป็นเดือนที่ท่านจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการทำงานค่ะ การงานโดยภาพรวมนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่น ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายขายของเก่งนะคะ ท่านมักจะคิดหาไอเดียใหม่ๆ มาช่วยส่งเสริมการขาย ซึ่งเป็นไอเดียที่คนอื่นนั้นคิดไม่ถึงว่าท่านจะนำไอเดียนี้มาช่วยส่งเสริมการขายนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่งานเด่น มีโชคมีลาภ มีข่าวดี แต่ จะเหนื่อยหน่อย มีเรื่องให้คิดและวิตกกังวลใจอยู่บ้างนะคะ ยังไงก็พยายามสร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะคะ เมื่อใดก็ตามที่มีความรู้สึกว่าเออ ท้อแท้ละ สิ้นหวังละ ให้พยายาม หาเวลาเรียกผ่อนคลายสร้างพลังบวกแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามานะคะ ถ้าท่านคิดบวกพลังบวกจะเข้ามาค่ะ บอกได้เลยว่าแก้ไขกับปัญหาเก่งสิ่งที่ท่านกำลังลงมือทำอีกไม่นานจะสำเร็จถ้าอยากจะทำอะไรก็ตามท่านจะได้ลงมือทำแต่อย่าไว้ใจใครง่ายอย่าเชื่อใจคนอื่นมากจนเกินไประวังคนแอบแทงข้างหลังระวังคนกลั่นแกล้งรังแกระวังคนแกล้งดึงงานแกล้งถ่วงงานนะคะ ฉะนั้นขอให้ท่านระวังคนให้มากๆอุปสรรคจากใครบางคนด้วยนะคะในช่วงเดือนนี้ ระวังคนกลั่นแกล้งแอบแทงข้างหลังอย่าไปเล่าหรือระบายอะไรให้ใครฟังพยายามเก็บความลับไว้กับตัวเองจะดีที่สุดมาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะการเงินของท่านเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านนั้นหาเงินเก่งนะคะหาเงินเก่งหมุนเงินคล่อง โอ้ยบอกได้เลยว่า ท่านจะมีวิธีหาเงินแบบ คือพูดง่ายๆการเงินเข้ามาดีนะคะแต่ท่านก็ใช้เงินเก่งแต่หากเงินขาดมือท่านก็จะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ในที่สุดการเงินจะไม่มีคำว่าเงินขาดมือเด็ดขาดในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีกรกฎขอให้ท่านสบายใจเอาไว้ได้เลยว่า ถ้ามีค่าใช้จ่าย ประจำเดือนและกำลังวิตกกังวลใจกลัวไม่มีเงินผ่อนชำระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่บอกเลยว่ามีเงินไปผ่อนชำระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่ท่านเฉลียวฉลาดมากนะคะหาเงินเก่งหาเงินคล่องท่านมักจะมีวิธีหา หาเงินมาช่วยจ่ายจนได้อะ และท่านมีดวงจะได้มาซึ่งบางสิ่งบางอย่างนะคะมีเสน่ห์คนนิยมชมชอบนะ ถ้าท่าน คิดจะพูดคุยเรื่องเงินของทองสำเร็จผ่อนผันหนี้สินสำเร็จขอกู้ขอยืมสำเร็จนะคะท่านจะมีวิธีพูดคุยจนเขาหลงเชื่อยอมให้ท่านหยิบยืมเงินมาเรียกได้ว่ามีข่าวดีเกิดขึ้นค่ะตั้งใจว่าอยากจะหาเงินจากตรงไหนทำให้เต็มที่นะคะท่านจะได้เงินนั้นมาในที่สุดนั่นเองค่ะบอกได้เลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่การเงินถือว่าหมุนได้ดีนะคะการเงินนั้นมีให้ใช้จ่ายอย่างคล่องมือ ที่สำคัญท่านจะมีโชคมีลาภเรื่องเงินเงินทองทอง ถามว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่สำหรับท่านใดที่ชอบ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะแต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะและที่สำคัญเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านนั้นเข้ากับใครก็ง่ายนะคะใครให้ทำอะไรทำ ใครไม่ทำท่านทำอะไรประมาณนี้นะคะคือพูดได้ง่ายไม่เกลี่ยงชอบช่วยเหลือ มีงานเข้ามาพร้อมที่จะทำนะคะ ที่สำคัญ หาเงินคล่อง ถ้าท่านตั้งใจที่จะหาเงินจากตรงไหนก็ตามท่านจะได้เงินนั้นมา จะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการพบปะผู้คนออกงานสังคมนะคะและท่านจะได้พบเจอกับคนที่ท่านรู้จักแต่ว่าไม่ได้เจอมานาน ในช่วงเดือนนี้มีคำว่าข่าวดีในเรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้นนะคะการเงินถือว่าค่อนข้างที่จะเข้ามาดี ไม่น่าเป็นห่วงแต่อย่าประมาทด้านการใช้เงินนะคะเพราะว่าตัวท่านเองค่อนข้างที่จะใช้เงินเก่งอาจจะหมดเงินไปกับการเปย์คนรอบข้างช่วยเหลือคนรอบข้างคือพูดง่ายๆท่านเป็นคนที่ จิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นใจใหญ่ใจกว้างให้ท่านระวังการช่วยเหลือคนอื่นนะคะอย่าลืมที่เตือนนะท่านเข้ากับคนได้ง่ายท่านรักและหวังดีกับคนอื่นแต่คนที่เข้ามาหาท่านมักจะมากอบโกยและหวังผลประโยชน์จากตัวท่านเป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะคะ สามารถช่วยเหลือคนได้ค่ะแต่ต้องพิจารณาเป็นรายๆไป และ ห้ามออกตัวแทนใคร ห้ามอ่าคือยังไงอ่ะห้ามเป็นตัวแทนของคนอื่นในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะอย่าออกหน้าออกตาแทนใครห้ามเซ็นค้ำประกันให้กับคนอื่นนอกนั้นไม่มีปัญหาค่ะการเงินก็ถือว่าท่านหมุนเงินได้มีข่าวดีและมีโชคมีลาภเรื่องเงินเงินทองทองมีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ถ้ากำลังรอคอยเงินจากส่วนใดท่านจะได้เงินนั้นมานะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างความรักของท่านในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ความรักในคนโสดนะคะโอ้ยเป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างมีเสน่ห์นะจะมีคนใหม่ๆเข้ามาและบางครั้งจะมีลมพัดหวนด้วยนะคะคนที่ท่านเคยคุยด้วยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่นี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะคุยด้วยหรือไม่เท่านั้นเองนะคะมีคำว่าเก่าๆมิตรภาพเก่าๆจะกลับมาอาจจะเขาอาจจะกลับมาพูดคุยเป็นห่วงท่าน ในรูปแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วความรักในคนโสดถ้าท่านเปิดใจถ้าท่านอยากจะทดลองคบหาดูใจมีคนเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะต่อให้ท่านอยู่เฉยๆก็จะมีคนเข้ามาค่ะยังไงก็ดูให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ ทีนี้มาที่คนที่ มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วกันบ้างคนที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วนะคะในช่วงเดือนนี้คนที่มีครอบครัวแล้วนี่แหละค่ะเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับท่านนะคะเป็นเดือนที่ความรักไม่ชีวิตคู่ไม่มีปัญหาไม่ค่อยทะเลาะเบาะแว้งกันมากตรงกันข้ามนะคะหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งติดขัดมีปัญหาอีกฝ่ายหนึ่งก็จะสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะความรักไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนที่ มีครอบครัวแล้วนั่นเองนะคะด้านสุขภาพในช่วงเดือนนี้ของท่านเป็นยังไงกันบ้าง สุขภาพของท่านในช่วงเดือนนี้นะคะระมัดระวังอาการปวดแขน คอ ปวดตามส่วนต่างๆของร่างกายเอวคอบ่าไหล่ปวดต้นคอออฟฟิศซินโดรมนะคะปวดหัวบ่อยนะอาจจะเป็นเพราะว่าความเครียดสะสมเนื่องด้วยว่าท่านต้องใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลาคิดเรื่องงานคิดเรื่อง วางแผนอยากจะทำอะไรเพิ่มมากขึ้นนะคะส่งผลให้ท่านนั้นมีความเครียดสะสมนอนไม่ค่อยหลับฉะนั้นท่านจะต้องดูแลและรักษาสุขภาพของตัวเองควบคู่กับการทำงานไปด้วยนะคะอย่าประมาทสุขภาพนะเพราะว่าท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบายนั่นเองค่ะด้านการทำบุญนะคะถ้าท่าน อยากจะทำบุญแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาล การศึกษา หรือ ท่าน ตั้งใจว่าอยากจะทำบุญในรูปแบบใดก็ตามสามารถทำได้เลยค่ะขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ เฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสวัสดีค่ะ